มากินต้มอึ่งครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวมนต์คนเว้ายากมื้อนี้ เฮามากินต้มอึ่งครับได้อึ่งมาเพิ่นเอามาฝากนะครับกำลังต้มอยู่นะครับ อึ่งมีแต่อึ่งตัวไข่ครับผม ต้มใส่บักขามเปียก นะครับ บักขามเปียกใส่ใบมอน ต้มแบบอีสานบ้านเฮานั่นแหละ ตัวไหน นะครับหน้านี้ครับ ฝนตกเพิ่นจับมาให้นะครับก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับ ทางญาติพี่น้องอยู่ฟังพุ่นละเพิ่นเอามาให้ ครับถือว่าเป็นบุญปาก ของบ่าวมนต์ <laughs> นะครับ ก็มีแก้ว นะครับ แซ่บคักแซ่บ อันนี้ก็มี <laughs> แก่ไปน้ำกินไปน้ำ พี่น้องมาเบิ่งครับมาเบิ่งไกลๆมาเบิ่งไกลๆเอากล้องมาเบิ่งไกลๆนี่มันตัวไข่นี่ นะครับ ปิดไฟก่อน อึ่งไข่ที่พี่น้องคนนะ อึ่งไข่ครับอึ่งไข่ผู้ใดอยากกิน นะครับโดนได้กินเท่านึงนะครับฝนบ่ตกฟ้าบ่ฮ้องบ่ได้กินดอก แซ่บนะครับเนี่ยซิมน้ำหน่อยนะ ซิมน้ำกัน โอ้ยแซ่บแซ่บนัวแล้ว รสกะทิออก เปรี้ยวๆนัวๆนะครับเปรี้ยวๆนัวๆ แล้วก็แต่ตามใจคนมักนะครับตามใจคนมัก โตมันก็แซ่บอยู่ครับพี่น้อง จิ้มน้ำจิ้มนะครับ จิ้มน้ำพริกเข้านี่แหละ ยอด หอม หอมหอม หอม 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 <laughs> กิน ของแซ่บบ้านเฮา หากินง่าย ช่วงนี้อึ่งจะมันนะครับมันไข่มันมัน นะครับมันงดกินอาหารนะครับ มันออกมาไข่มันงดกินอาหาร มันเจอฝนนะครับ จำได้เบิดนะครับผมมักนะผมมักอึ่งเผา ผู้ใด นะ กะทิใส่ข่าใส่ตะไคร้ใส่อย่างหลายๆเนี่ยนะครับเครื่อง ให้มันแซ่บให้มันหอมนะครับ ครับ ผมจะเพกมันแซ่บ นะครับฝากติดตามช่อง YouTube ของบ่าวมนคนเว้ายากนำแน่นะครับพี่น้องเด้อนะครับเป็นกำลังใจให้บ่าวมนได้เฮ็ดคลิปต่อไปแน่นะครับช่วงนี้ บ่ได้เฮ็ดคลิปโดนแล้วนะครับ บ่ได้เฮ็ดคลิปมาฝาก พ่อแม่พี่น้องโดนแล้วนะครับบ่ได้ นะครับเนื่องจากว่า บ่ได้ไปถ่ายไสนะครับโควิดหลายนะครับช่วงนี้ โควิดหลายอีหลี งานการก็บ่ได้เฮ็ด เติมอีกหน่อย หน่อยพวด กินแซ่บๆ ขออนุญาตนะครับขออนุญาต ครับ กินข้าวกันมาเลยขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ ตัดเลยโอเค นะครับเนี่ย กินเกี๊ยวพี่น้อง เป็นตัวเป็นตัวนะครับ นะครับ อึ่งครับอึ่ง กินต้มอึ่งครับมีแต่ไข่เห็นท้องนะ จัง สุดยอดเลยครับ เจ้า ผัก คนหนัก ใบมะขามอ่อนหอม ใบมะกรูด ครับยำน้ำอย่างเดียว ตัวน้ำยำมาน้ำหอมครับ โดนได้กินเที่ยนึงพี่น้องปีละเที่ย ฝนมาตก อึ่งก็บ่ออก แซ่บหลาย นะครับเบิ้งมันเดือดครับ
หลาย อ้ายก็แฮ่งทำลายหัวใจ
เด้ เหลือ3ตัว ครับนี่ครับพี่น้อง นี่เบิ้งเครื่องปรุงมันก่อน นี่ มีใบม่อน ตะไคร้นะครับใบม่อนบักขามเปียกนะครับใบบักขามน้ำนะครับข่าตะไคร้นะครับพริกนะครับ แซ่บนะครับกินแล้วนะครับพี่น้อง กินไปหมด ทั้งหมดนะครับ6ตัวนะครับนี่คือตัวไข่นะครับเดี๋ยวอยู่3ตัว ตอนนี้ก็รู้สึกว่าอิ่มแล้ว นะครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวมนต์คนโนนอย่างเด้อพี่น้องเลยนะครับ ติดตามกันไปนะครับที่มีกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ กินต้มอึ่งอิ่มแล้วนะครับสิไปอาบน้ำนอนนะครับสำหรับมื้อนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับสวัสดีทุกคนให้พ่อแม่น้อง มีความสุข ร่ำรวยเงินทองนะครับโรคภัยไข้เจ็บอย่าให้มีนะครับผม คิดสิ่งใดให้สมปรารถนานะครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับผม